สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายน่ารักของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย เป็น4แฉกนะคะ และก็พับไม่ยากด้วยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นตา TW เป็นเบอร์2ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นสีม่วงนะคะ ขอบทอง จะตัดออกมา4เส้น ความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านแบบนี้ค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องนะคะ จากนั้นก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกัน ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่มีขอบทองนะคะ เราจะหันด้านที่ไม่มีขอบทองค่ะ คือด้านนี้ และพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็พับให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน4กัน หยิบริบบิ้นออกมา2เส้นนะคะ ให้ด้านที่สั้นเมื่อกี้นี้อยู่ด้านหน้าค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นที่1และเส้นนี้เป็นเส้นที่2ค่ะ เราจะเอาเส้นที่2นี้นะคะ คล้องไปที่เส้นที่1ค่ะ ต่อไปเส้นที่3จะนำมาคล้องข้างล่าง เส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะ เราจะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1แบบนี้นะคะ ลอดไป แล้วกางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ที่อยู่ด้านนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปดึงให้กระชับจะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทหรือเหรียญ2บาทที่เราเตรียมมาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆเห็นไหมคะ เราจะใช้เส้นด้านหน้าซึ่งเป็นเส้นที่สั้นนี่ค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นด้านบนพับลงมาข้างล่างค่ะ ขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้น ทีนี้ก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนะคะ เราจะนำไปเก็บตามช่อง เป็นการเก็บอีกครั้งหนึ่ง จะเริ่มจากเส้นด้านบนนะคะ ลอดมาตามช่องแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นขวามือก็ลอดไปตามช่องแบบนี้ แล้วก็บีบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอทำครบทั้ง4ด้านแล้ว เราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ พับริบบิ้นโค้งมาด้านหน้าให้ได้ในทรงลักษณะนี้ จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่องด้านข้างเลย นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ดึงค่ะ เขาจะกลายเป็นปลายแหลมๆที่อยู่ตามมุมนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่2 เหมือนเดิมเลยโค้งปลายริบบิ้นมา แล้วเสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ ก็จะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้ เราจะเอาเส้นด้านหน้าค่ะ หลบมาก่อน และเอาเส้นด้านหลังนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากซ้ายมือ คือเส้นนี้นะคะ นำเส้นนี้หลบมาก่อน แล้วจับเส้นซ้ายมือนะคะ ไปทางขวามือ แล้วก็ พับเป็นเกลียวม้วนเข้าไปค่ะ ให้ได้ในทรงลักษณะนี้ ต่อจากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่องตรงกลาง นี่นะคะ เสียบไปเลย ปลายของเขาค่ะ จะทะลุลงมาข้างล่างตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราดึง ตรงนี้นะคะ แล้วช่วงตรงนี้เราจะครอบไปที่ตัว นี่นะคะ ตัวแหลมๆข้างหลัง เห็นไหมคะ ดึง นี่นะคะ อันนี้ครอบไปที่ ส่วนที่แหลมๆที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้เป็นกลีบที่1 ต่อไปค่ะ กลีบที่2 เราก็หันมา ให้ได้แบบนี้นะคะ เส้นนี้ เอาหลบมาข้างล่าง ใช้เส้นซ้ายมือดึงไปขวามือ และก็ทำเป็น เกลียวหรือทรงกรวยนะคะ แบบนี้ เสียบเข้ากับช่อง แล้วอย่าลืมว่าต้องเอาตรงนี้ครอบไปที่ตัวแหลมๆข้างหลังด้วย นี่นะคะ ก็ได้เป็นกลีบที่2แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ตอนนี้ก็ทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ มาดึงเขาให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงาม พอสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บริบบิ้นส่วนที่เกิน ตรงนี้นะคะ โดยหันหลังมาค่ะ นี่นะคะ จะเห็นเป็นช่องๆตรงนี้ เราก็ใช้ริบบิ้นส่วนที่ยาวนะคะ เสียบไปตามช่องเลย จากนั้นก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้โปรยทานแบบง่ายนะคะ ทำไม่ยากเลย สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ